โอเคค่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างคะเปิดงานกันอย่างยิ่งใหญ่เลย
ครับบรรยากาศสนุกดีครับบรรยากาศคึกคักแล้วก็มีแฟนแฟนคลับของน้องๆแล้วก็เอ่อผู้ชมที่ชอบดูภาพยนตร์นะครับมากันมากมายแล้วก็สื่อมวลชนด้วยก็ทำให้รู้สึกว่าตื่นเต้นและก็คึกคักและสนุกกับกับงานวันนี้มากครับ
วันนี้แบบมีแฟนๆมาให้ตอนนี้เรารู้สึกไงบ้าง
อันนี้ต้องถามน้องน้องแบงค์กับกับน้องๆครับว่าเป็นไงบ้างแฟนแฟนๆมาเยอะวันนี้
ก็ พวกเราก็ดีใจนะครับที่มีแฟนคลับมาให้กำลังใจกันแบบมากมายเลยนะครับ ทุกคนก็มา support ศิลปินที่ที่ทุกคนรักอะไรอย่างเงี้ยครับและที่สำคัญนะครับ อย่างภาพยนตร์เรื่องนี้ทุกคนตั้งใจมากๆนะครับและเชื่อว่าแฟนคลับของน้องๆทุกคนก็พร้อม support เต็มที่นะครับ พร้อมที่จะทำให้หนังเรื่องนี้เนี่ยทะยานสู่ร้อยล้านนะครับ
ร้อยล้านนะฮะ
แล้วด้าน พี่หญิงพี่หญิง
นี่ครับ
พี่หญิง
ทำไมนะคะ
รู้สึกไงบ้างคะพี่แฟนๆให้การต้อนรับเยอะมาก
ก็จริงๆก็อยากให้ทุกคนได้มาดูกันเยอะๆแล้วกัน เพราะว่าน่าจะเข้าภาพยนตร์โรงภาพยนตร์จริง สิบห้า พฤษภาอาทิตย์หน้านะคะ ก็วันนี้เป็นรอบรอบสื่อ ใครที่ได้ดูวันนี้แล้วประทับใจอะไรก็ช่วยกันช่วยกันโพสต์แล้วก็แบบให้คนอยากมาดูกันเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะ
ไปแบบ รีวิวได้เลย แต่อย่าเพิ่ง spoil นะครับ
แต่อย่าเพิ่ง spoil อย่าเพิ่ง
แต่ว่าให้มาดูเองให้มาดูกันเอง
spoil เหมือนพวกเรานะคะพวกเรา
แค่บอก
พวกเรา spoil
spoil
สนุกสนุกยังไงพอ
กันไปหมดแล้ว
สนุกยังไงแบบน่าลุ้นยังไงให้มาชมกัน
นะฮะ
เพราะว่าก็อยากให้อยากให้หนังไทยแบบว่าประสบความสำเร็จทุก ๆ เรื่องเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เชื่อว่าเรื่องของเรื่อง
ครับ
horror เรื่องผีมันเป็นเรื่องแบบคู่คนไทยอยู่แล้ว
ใช่ใกล้ตัวคนเราอยู่แล้วนะฮะ
ย่อยง่ายสนุกแล้วก็มีข้อคิดค่ะ
ครับ
ซึ่งหลายคนก็ต้องถามถึงความน่ากลัวค่ะพี่หญิงว่าแบบโอ๊ยเรื่องนี้แบบเลเวลความน่ากลัวจะอยู่ในระดับไหน
ให้กี่กะโหลกเลยครับ
เอาจริงๆไหมคะ ตอนถ่ายหญิงยังกลัวอยู่เลยอะตอนถ่ายพวกเรายังกลัวเลยอะหญิงก็รู้สึกว่า ภาพยนตร์ที่คนเล่นเองตอนถ่ายด้วยบรรยากาศด้วยอะไรต่างๆ เรายังกลัวเลย จะถ่ายทอดออกมาให้คนที่นั่งดูอยู่ในโรงภาพยนตร์หญิงเชื่อเชื่อว่าก็คงต้องน่ากลัวเหมือนกัน เพราะขนาดพวกเราอะยังมองหน้ากันแล้วแบบ
อืม
เลิกลักเลย
เลิ่กลั่กเลิ่กลั่กเลย เพราะว่ามันบรรยากาศทุกอย่างมันมันส่งมากๆ
จริง
ให้พวกเราแบบ กลัวขนาดหญิงเป็นผีเองหญิงยังต้องสวดเลยค่ะ
ๆ เมื่อกี้ยังแอบเมาส์กันอยู่ข้างหลังเลยว่าผีเองยังต้องเหน็บพระ
ใช่
ใช่
ผียังต้องเหน็บพระเลยค่ะ เพราะว่าบรรยากาศมันได้จริงๆค่ะ ต้องไปดูกันเองเพราะว่าเพราะว่ามันทั้งทั้งเรื่องขององค์ประกอบ art หรือว่าเรื่องของการแสดงแล้วก็เรื่องของตัวละครทุกตัวมัน location ด้วยอะไรด้วยคือแบบ มันแปลกๆ อยากให้ได้ดูจริงๆ
เขาก็เขาก็บอกว่า location ก็คือ
ของจริงครับ
การถ่าย ยังไงคะพี่ออน
พี่ออยคะ
ทำไมจะต้องเพิ่มความน่ากลัวให้มันมากขนาดนั้น
คือ location เนี่ยผมเป็นคนเชื่อเรื่องเชื่อเรื่องถ้าไปถ่าย location ไหนแล้วมันมีความเขาเรียกว่าสะพรึงอยู่เนี่ยมันจะทำให้ บรรยากาศของการถ่ายทำมันจะมันจะน่ากลัวแล้วก็นักแสดงก็จะมีความรู้สึกไปด้วยนะครับแล้วก็ก็เลยเลือกเลือกที่ที่นี่แล้วเราก็ที่นี่มีเรื่องเล่าเขาจะมีเรื่องเล่าเวลาไปถ่ายก็จะคนที่นั่นเขาจะบอกว่าพี่เอาจริงเหรอที่นี่เจอกันจริงๆนะอะไรเงี้ยเราก็ดีเลยน้องดีดีดี
จริงครับผม
แต่ไม่บอกนักแสดง
แต่ไม่บอกนัก
แต่ไม่
เลย
แสดงไม่บอกครับไม่บอกให้เขา
บอกนักแสดงเลย
จริงเหรอคะทุกคนไม่รู้ว่าสถาน
เจอกันเอง
จริง
ที่
นักแสดงสัมผัสได้เองครับ จริงๆครับ
เขาเจอกันเองครับเจอกันเอง
อ่ะ ถ้าอย่างนั้นเราเล่าให้ฟังหน่อยว่า สัมผัสอะไรได้
อ่าคนเจอใครเจอบ้าง
จริงๆแอบแอบเล่าไปในอาคารคุมโปรงเมื่อวานที่ไปกับพี่หญิงมาแล้วก็คืออ่าตั้งแต่ความหนาของฝุ่น ความผุของโต๊ะไม้ หรือแม้แต่หนังสือพิมพ์ยังเป็นปีเก่าๆที่ที่แบบว่าเอออาร์ตเขาไปหามันได้ยังไงเนาะ
อืม
นักแสดงรับเชิญ
จน เออนักแสดงรับเชิญที่ที่บอกไปว่าเป็นพี่วัน challenge ตอนสัมภาษณ์เมื่อกี้ว่าลองไปนับกันดูได้นะครับ เพราะว่าในกล้องก็ถ่ายติดจริงๆมีมีตอนนั้นมีเอ็กต้าสิบคนแต่มานับหัวแต่เกินสิบอีก
อืม อ่า
แล้วก็เหมือนจะเอามาใช้ด้วยใช่ไหมครับ
ก็ก็ใช้หมดแล้ว
ตอนเราเห็น
แต่ก็มาแล้วก็
ไหนๆก็มาแล้วก็เอาไปด้วยเลยละกัน
รับเชิญซะเลย
เราเห็นจากมอนิเตอร์ตั้งแต่แรกก่อนหรือว่าเพิ่งมาเห็นตอนตัดต่อ
เห็นตอนตัดต่อครับเห็นตอนตัดต่อคือคือทำมอนิเตอร์เราไม่รู้ว่าว่ากี่คนอยู่แล้วคือเราไม่นับอยู่แล้วคือด้วยความเป็นผู้กำกับมากี่คนก็เข้าฉากมาเลยแต่ว่าพอตอนแต่ว่าน้องๆเนี่ยเขานับกันนะครับเขานับว่าเขาเขาบอกเฮ้ยทำไมนั้นมีคนนี้ข้างๆเขาไม่มีคนนี้อะไรเงี้ยเราก็เอาเหรอพี่ไม่เห็นรู้เรื่องเลยนะ
ใช่ อันนี้เวอร์ชันที่เห็นนะแต่ของผมเป็นเวอร์ชันเสียงพวกเราเป็นเวอร์ชัน
ครับ
ใช่เวอร์ชันเสียงสามคน
เสียง
ใช่ก็คือตอนนั้นน่ะเป็นถ่ายกันอยู่สามคนแล้วเนี่ยมีผมมีอเล็กซ์มีพี่โก๊กแล้วมันมีเสียงหัวเราะออกมา จนแบบดังถึงขั้นที่ว่าพวกผมสามคนต้องหยุดเพื่อเพื่อคิดว่าแบบว่ายังไงมันเข้าไมค์แน่ๆ
คิดว่าแบบอ๋อจะสามคัน
ใช่เข้าใครสักคนในอืมแต่พอไปถามข้างนอกก็คือไม่มีใครได้ยินเลย
ได้ยินกันแค่สาม
ได้ยินแค่สามคน
ได้ยินแค่สามคนเป็นเสียงหัวเราะผู้ชายเสียงต่ำๆครับแบบฮ่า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 
เออเออใช่ใช่
แค่นั้น แล้วพี่ออสก็บอกว่าเห็นเงียบกันนึกว่า take time
อ่า
ไม่ได้มีข่าว
ไม่ได้ take time ครับ
ไม่ได้ข่าวเลย
แล้วมีนับเจอไหมครับตอนถ่าย
แล้วก็ตัดใช้ มีเป็นไงครับได้เจอไหม
หลับตลอด
หลับครับ หลับตลอด
ครับหลับ
ผู้จัดการแกเจอเต็มที่เลย
เลยรอดครับ
พี่ฝนเจอไหมคะบรรยากาศเป็นยังไงคะ
พี่ฝนเจอบ้างไหมครับ
ก็ ส่วนส่วนของแม่อาจจะไม่ได้เข้าร่วมกับน้องตลอดอะค่ะ ของฝนเองก็อาจจะวุ่นวายอยู่กับการแบบ กับลูกอะไรอย่างเงี้ย
ห่วงลูก
<laughs> กับลูกก็
เลยไกลผีหน่อย
ใช่เลยก็เลยจะไกลผีหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็จะปวดแค่ปวดหัวกับลูกก็ก็เต็มที่แล้วค่ะ
ก็แย่แล้ว
ปวดขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ค่ะ
อุ้ยเอาไงดีอะพี่
กับลูก
แปลว่าจริงๆก็คือยังแบบมีกลิ่นอายความเป็นหนังไทยที่หลายคนแบบคิดถึง
ใช่ครับก็ยังเป็นกลิ่นอายของ หนังไทยหนังหนังสยองขวัญหนังผีไทยๆที่ใช่ครับที่อยู่ใกล้ตัวกับคนไทยอยู่แล้วเรื่องความเรื่องอาถรรพ์เรื่องของเอ่อความน่ากลัวความลี้ลับแบบเนี้ยคนไทยมันใกล้ใกล้ตัวกันอยู่แล้วนะครับก็เราก็เอาบรรยากาศแบบนี้มาให้คนไทยได้เห็นในหนังเรื่องนี้ครับ
ถูกจริตคนไทย
อยากให้พี่ออสฝากนิดนึงค่ะ อยากให้มาดูหนังไทยกันเยอะ
ครับยังไงก็คือหนังไทยเราก็ยังอยู่คู่คนไทยมาหลายหลายสิบปีแล้วนะครับแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยินดีดีใจมากที่คนไทยก็กลับมาดูหนังไทยกันเยอะขึ้นนะครับก็ดีใจมากก็ขอฝากภาพยนตร์เรื่องพี่วรรณมาสอนนะครับสิบห้าพฤษภาคมนี้นะครับรับรองว่าสนุกแน่นอนครับ
ทุกโรงภาพยนตร์ครับ
ทุกโรงภาพยนตร์
ๆโอเคค่ะ